เสียงชายแดน บันทึกเกียรติยศคีตะกวีศรีอีสาน อาจารย์คำเกิ่งทองจันทร์ อาจารย์คำเกิ่งทองจันทร์ เจ้าของสมญานามอินทรีอีสาน เป็นศิลปินนักร้อง เป็นผู้สร้างผู้ประพันธ์ มีศาสตร์และศิลป์ในการใช้ถ้อยคำสัมผัส การผูกอักษร ให้ไพเราะกินใจอุปไมยอุปมา เป็นตำนานแห่งวรรณศิลป์หมอลำอีสาน ชื่อจริงนายคำแอทองจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2489 ที่บ้านสะพือใต้ ตำบลโพสี อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนที่จะย้ายถิ่นฐาน มาลงหลักปักเสาอยู่ที่บ้านหนองกุง ตำบลภูเงิน อำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด อาจารย์คำเกิ่งทองจันทร์ เริ่มสนใจการร้องหมอลำ หลังสึกจากการบวชพระ ก็มาเรียนด้านหมอลำกลอน จากนั้นก็เริ่มแสดงเป็นพระเอกหมอลำ อยู่กับคณะหมอลำที่จังหวัดร้อยเอ็ด สะสมประสบการณ์กับคณะรอรุ่งเรืองศิลป์ ควบคู่กับการแต่งกลอนลำ เหตุที่ต้องเริ่มต้นแต่งกลอนลำด้วยตัวเอง เพราะต้องซื้อกลอนลำของคนอื่นมาท่อง กลอนละ 30 บาทในตอนนั้น จึงตั้งใจศึกษาเรียนรู้แต่งกลอนลำขึ้นด้วยตัวเอง โดยอาศัยพื้นฐานสมัยที่เรียนนักธรรมเอก โดยได้อาจารย์สุพันธ์ชื่นชม นักแต่งเพลงโบรักสีดำให้กับศิริพรอำไพพงษ์เป็นผู้ขับร้องไว้ โด่งดังไปทั่วประเทศ ครูเพลงอีสานอีกคนที่ให้คำปรึกษาพร้อมกับช่วยขัดเกลาในระยะแรก และยังสนับสนุนให้ได้อัดบันทึกเสียงเป็นนักร้องหมอลำ และได้แต่งกลอนลำไว้ 3-4 ชุด ในแนวลำเพลิน จนได้ตั้งวง ชื่อลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์เป็นของตัวเอง ในยุคแรก กลอนลำเพลินที่สร้างชื่อเสียงให้กับอาจารย์คำเกิ่งทองจันทร์ เพลงพลทหารโข่ง ดาดาดา และโกอีสาน จนเป็นที่รู้จักในวงการหมอลำในยุคนั้น ในขณะที่ตัวเองเป็นนักร้อง ก็ยังแต่งกลอนลำ ข้าวนอกนา วอนเจ้าพ่อพลานชัย ไม่หวงแต่อย่าควงให้เห็น และสาวกาฬสินธุ์คอยคู่ ให้กับนักร้องชื่อพิมพ์ใจเพชรพลานชัย เป็นผู้ขับร้องไว้ จนโด่งดัง ได้ค่าเพลง เพลงละ 300 บาท โดยเพลงเกือบทั้งหมดที่พิมพ์ใจร้อง อาจารย์คำเกิ่งทองจันทร์คือผู้ประพันธ์เพลง อาจารย์คำเกิ่งทองจันทร์อีกสิ่งหนึ่งที่ท่านมีก็คือวิสัยทัศน์ นอกจากเปิดวงดนตรีหมอลำเดินสายแสดงทั่วแผ่นดินอีสานแล้ว เก็บเกี่ยวประสบการณ์เรียนรู้ในแวดวงบันเทิง จนพอรู้ช่องทางทำธุรกิจ นั่นก็คือการสร้างนักร้อง อย่างน้อยๆพอมีชื่อเสียงก็ยังมาช่วยประดับวงดนตรีเอาไว้ได้ อาจารย์คำเกิ่งได้สร้างนักร้องในนามสาธิตทองจันทร์ สาธิตทองจันทร์ถือว่าเป็นยุคทองของหมอลำที่โด่งดังครองใจบรรดาแฟนเพลงแฟนหมอลำมานับ10 ปี ในชุดนี้มีเพลง หยุดน้ำตาเถิดน้องรักแท้คือแม่ผมแด่แฟนสาธิตและชุดที่อาจารย์คำเกิ่งทองจันทร์ ประพันธ์เพลงประพันธ์กลอนลำป้อนให้กับสาธิตทองจันทร์มียอดเทปพุ่งทะลุหลายแสนตลับคือ ปากโกรธใจคิดถึง เมื่อเพลงดังวงดนตรีของสาธิตทองจันทร์ก็ประสบความสำเร็จจากนั้นก็ปั้นเดือนเพ็ญอำนวยพร จนมีชื่อเสียงโด่งดังเช่นกันจากชุดสาวชาวนาขาดรักคนหลังยังคอยพื้นเมืองอีสานเธอคือฆาตกร อันคำเกิ่งทองจันทร์ยังไม่หยุดไว้แค่นั้นยังมีนักร้องหมอลำเสียงเสน่ห์เอพจนา หลังมีชื่อเสียงอาจารย์คำเกิ่งก็มาตั้งวงดนตรีให้เอพจนาและเขียนเพลงป้อนให้อีก3ชุดอย่างเช่นเพลงที่ติดหูบรรดาแฟนคลับแฟนเพลงคือกาฝากหัวใจล้านคูณ10ฝากเสียงกล่อมหอทำให้เอพจนาโด่งดัง นำพาเม็ดเงินจากยอดขายเทปมาสู่อาจารย์คำเกิ่งทองจันทร์อย่างมากมายซึ่งอาจารย์คำเกิ่งทองจันทร์ก็ได้นำเงินที่ได้มานั้นใช้ปรับปรุงวงให้กับเอพจนาทั้งหมด วินาทีนี้อาจารย์คำเกิ่งทองจันทร์คือผู้สร้างนักร้องระดับมือทองของแผ่นดินอีสานมาสร้างนักร้องประดับวงให้กับเอพจนาได้แข็งแรงเพิ่มขึ้นอีกมีทองดวงอารีโอพจนาชาญชัยจัตุรงค์รวมกันเป็น3พลังหนุ่มแถมด้วยเดือนเพ็ญอำนวยพรทำให้วงเอพจนาเป็นทีมงานที่แข็งแรงมาก นอกจากนั้นอาจารย์คำเกิ่งทองจันทร์ยังเขียนเพลงกลอนลำดีๆให้กับนักร้องอีกมากมายเช่นเพลงพลังรักสาวอีสานพลัดถิ่น ให้กับจินตราภูลลาภ เพลงไม่เอาพระเจ้าก็แจกให้กับสิริพรอำไพพงศ์ และที่มีชื่อเสียงเปรี้ยงปร้างทันตาเห็นคือเพลงสาวลำน้ำชีหนีแฟนให้กับประสานเวียงสิมา เพลงผิดหรือที่จะรักให้กับเฉลิมพลมาลาคำ จดหมายฉบับสุดท้ายให้กับรุ่งโรจน์เพชรธงชัย น้ำตาหล่นบนรถทัวร์ให้กับราวันจันเพ็ญ กำพร้าลาบวชให้กับมนต์สิทธิ์คำสร้อย หมองูตายเพราะงูให้กับศักดิ์ภูเวียง ชายอิสระให้กับหงทองหงสา สร้างค้นต่อแหลให้กับชาญชัยจตุรงค์ อยากลืมเมียเขาศรีจันทร์วีศรี เพลงคิดฮอดแม่ให้กับดอกอ้อทุ่งทองก้านตองทุ่งเงิน เพลงออนซอนอีสานให้กับสอนสินชัย ดอกอ้อทุ่งทองก้านตองทุ่งเงินล้วนแต่เป็นเพลงดัง ขับกล่อมผืนแผ่นดินอีสานได้อย่างงดงาม อาจารย์คำเกิ่งทองจันทร์มีผลงานที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทาน ปี 2540 ในเพลงสู้เพื่อใคร ร้องโดยสาธิตทองจันทร์ รางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทาน ปี 2541 ในเพลง หัวอกสาวก่อสร้าง ขับร้องโดยเดือนเพ็ญอำนวยพร รางวัลศิลปินมรดกอีสาน ผู้เป็นตำนานแห่งวรรณศิลป์หมอลำอีสาน จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น อาจารย์คำเกิ่งทองจันทร์ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งท่อน้ำดีในตับ เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2556 ด้วยวัย 67 ปี ที่บ้านพักในอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เสียงชายแดนขอบันทึกเกียรติยศคีตกวีศรีอีสาน ให้ลูกหลานได้ภาคภูมิใจ และอยู่คู่ผืนแผ่นดินอีสานตลอดไป ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลา โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ